สวัสดีนักเรียนทุกคน วันนี้มาพบกับคุณครูภัฑฐ์ธฬโชค ปัญญาวัฒนกุล กับรายวิชาวิทยาการคำนวณหรือวิชาเทคโนโลยี หนังสือที่ใช้เรียนในวันนี้ คือแบบประเมินตามมาตรฐานและตัวชี้วัด เมื่อนักเรียนเจอแบบประเมินตามมาตรฐานและตัวชี้วัดแล้วนะครับ ให้นักเรียนเปิดไปที่วิชาวิทยาการคำนวณหน้าที่สาม แบบทดสอบตามตัวชี้วัดที่สามนะครับ สำหรับวันนี้เราจะทำหน้าที่สามและหน้าที่สี่กัน เรามาดูหน้าที่สามกันเลยนะครับ เป็นแบบทดสอบตามตัวชี้วัดที่สาม วิชาวิทยาการคำนวณ หรือวิชาเทคโนโลยีชั้นประถมศึกษาปีที่สอง สาระการเรียนรู้วิทยาศาสตร์ มาตรฐานที่ สี่จุดสอง ชั้นประถมศึกษาปีที่สอง ข้อที่หนึ่ง แสดงลำดับขั้นตอนการทำงาน หรือการแก้ปัญหาอย่างง่าย โดยใช้ภาพ สัญลักษณ์ หรือข้อความ นักเรียนอย่าลืมเขียนชื่อ สกุล ชั้น เลขที่ ในแบบทดสอบทุกใบนะครับ เรามาดูคำชี้แจงกันก่อนนะครับ ให้นักเรียนเขียนลำดับขั้นตอนการล้างจาน นักเรียนเคยช่วยคุณแม่ล้างจานไหมครับ ใครที่เคยช่วยคุณแม่ล้างจานคงนึกขั้นตอนออก ลองพิจารณาดูว่ามีกี่ขั้นตอน อะไรบ้าง แล้วคุณครูจะให้ดูคลิปวิดีโอ ว่าจะเหมือนที่นักเรียนคิดไว้หรือเปล่า ถ้าเหมือนหรือแตกต่าง นักเรียนสามารถเพิ่มหรือลดขั้นตอนต่างๆได้ โดยให้นักเรียนเขียนขั้นตอนการล้างจานตั้งแต่ขั้นตอนที่หนึ่งจนถึงขั้นตอนสุดท้ายนะครับ ให้นักเรียนเขียนกี่ขั้นตอนก็ได้ แต่ครูมีให้เขียนสิบขั้นตอนนะครับ ให้เขียนครบ สิบขั้นตอนก็จะได้คะแนนเต็มไปเลย ลองดูคลิปวิดีโอกันเลยนะครับ
การล้างจานที่ถูกวิธี ขั้นตอนที่หนึ่ง เทเศษอาหารรวมกัน แล้วนำจานชามมากองรวมกัน ขั้นตอนที่สอง กวาดเศษอาหารทิ้ง แล้วแยกจานเป็นพวกๆ ขั้นตอนที่สาม ล้างจานด้วยน้ำสะอาด หนึ่งครั้ง ขั้นตอนที่สี่ กดน้ำยาล้างจานลงบนฟองน้ำ ประมาณ สองถึงสาม หยด ขั้นตอนที่ห้า ถูให้ทั่ว ถูวนจากด้านใน ออกมาด้านนอก แล้วถูด้านหลังจาน ถูจากด้านใน ออกมาด้านนอก ขั้นตอนที่หก ล้างน้ำสะอาด อีก สองถึงสาม ครั้ง ขั้นตอนที่เจ็ด นำผ้าแห้งเช็ดจานชาม เช็ดวนจากด้านในออกมาด้านนอก ขั้นตอนที่แปด เมื่อจานแห้งแล้ว นำมาเก็บเข้าที่ คำศัพท์ภาษามือ คำที่หนึ่ง ล้างจาน คำที่สอง น้ำ คำที่สาม เทเศษอาหาร
สำหรับแบบทดสอบตามตัวชี้วัดที่ สี่ วิชาวิทยาการคำนวณ หรือวิชาเทคโนโลยี ชั้นประถมศึกษาปีที่สอง สาระการเรียนรู้วิทยาศาสตร์และเทคโนโลยี มาตรฐานที่ สี่จุดสอง ชั้นประถมศึกษาปีที่สอง ข้อที่หนึ่ง แสดงลำดับขั้นตอนการทำงาน หรือแก้ไขปัญหาอย่างง่าย โดยใช้ภาพ สัญลักษณ์ หรือข้อความ ให้นักเรียนเขียนชื่อ สกุล ชั้น เลขที่ด้วยนะครับ เราลองมาดูคำชี้แจงกันก่อนนะครับ ให้นักเรียนเขียนลำดับขั้นตอนการเลื่อนรถหมายเลขเจ็ด ให้สามารถออกจากลานจอดรถได้ โดยรถแต่ละคันสามารถเดินหน้าและถอยหลังได้เท่านั้น เราลองมาดูครับ คันที่เจ็ดอยู่ไหนเอ่ย สีอะไรครับ โห อยู่ด้านในสุดเลย แล้วจะออกมาได้ยังไงเนี่ย มีรถหมายเลขอื่นขวางอยู่หลายคันเลย โดยการเขียนขั้นตอนให้นักเรียนเขียนว่าจะเลื่อนรถหมายเลขไหนไปทิศทางใด เดินหน้าหรือถอยหลังเท่านั้นนะครับ โดยครูจะทำขั้นตอนแรกให้เป็นตัวอย่าง คือเลื่อนรถหมายเลขสามถอยหลัง โดยขั้นตอนทั้งหมด เจ็ด ขั้นตอนนะครับ ต่อไปเราลองมาดูคลิปวิดีโอตัวอย่างกันก่อนนะครับ
โอเค อ่ะ ทำเลย โอ้อันหนึ่งมันง่ายใช่ไหม สองครบยัง โอเค เอาเลื่อนยังไง อ้าว ได้อีกแล้ว โอเค ด่านสาม อืม หลุดแล้วกระเด็น โอเค
ชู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 นี่ ชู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  ชูชูถอยหลัง
อืม <laughs> ใช่ไหม จบแล้วจบแล้ว ใช่ เสร็จแล้ว เสร็จแล้ว
เมื่อนักเรียนทำเสร็จแล้วอย่าลืมตรวจสอบความถูกต้องให้เรียบร้อย และอย่าลืมเป็นเด็กดีของคุณพ่อคุณแม่ เจอกันใหม่คลิปหน้าครับ สวัสดีครับ